มาครับทุกคนวันนี้ผมก็ขอพักจากการตามล่าเจ้าทะเลสักวันหนึ่งแล้วกันนะคนดูผมจะขอมาล่าท้าผีดีกว่านะเว้ยโอเค ผมไปคนเดียวเลยละกัน นี่คนรถโอ้โหรถมาจากไม้หมดเลยเหรอวะเนี่ยดูดิล้อเอ่ยอะไรเอ่ยกับฝากระโปรงรถเนี่ยเขาเรียกอะไรบ้างวะผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้างแต่ดูดิไม้ทั้งนั้นเลยนะไม้ล้วนๆเลยนะเนี่ยมันต่อแผงวงจรอะไรยังไงวะ <laughs> เว้ย คือผมไปดูพี่แป้งเล่นมาครับทุกคนแล้วผมรู้สึกว่ามันหลอนดีกว่าแต่ตอนนั้นพี่เขาเล่นกับเพื่อนนะแต่ผมไม่มีเพื่อนครับ ก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวนะผมก็คือแบบ เข้าใจแหละเนาะแบบไม่มีเพื่อนไงเข้าใจแหละก็คนดูไม่เล่นด้วยนะ <laughs> ไปดราม่าซะแล้วไงโอเคนี่เราก็มาถึงบ้านแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นอะไรยังไงบ้างนะคนดูผมก็ไปมั่วๆก่อนแล้วกันนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องฟาร์มของในบ้านก่อนถูกป่ะคนดู คือเหมือนไปดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรในบ้านบ้างนะคนดู เปิดไงวะเฮ้ย โอเค ได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่นี่ก็มีตู้ให้เราไปซ่อนได้ด้วยนะคนดู สวย แต่มันมืดมากเลยคนดูคนดูน่าเห็นสว่างนะแต่ตอนนี้หน้าจอผมไม่ได้ปรับแสงสุดนะเว้ย เฮ้ยสวยอยู่นะคนดูบ้านเนี่ยผมขอไปอยู่ได้ไหมวะเว้ย นี่ขวามือก็มีหลอดพลังงานนะคนดูเวลาเราวิ่งเวลาเรากระโดดนี่วิทยุครับทุกคน
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia.
อะไรภาษาอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือนที่ ระบายอากาศป่ะไม่แน่ใจนะคนดูปิดได้ไหม
We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
อะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะคนดู ก็อย่างที่บอกว่าเล่น
Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident.
ครั้งแรกจริงๆนะ ไปดูพี่แป้งเล่นรอบหนึ่งแล้วก็มาเล่นให้ทุกคน ดูเลยนะ
Your safety is priority, and we urge you to take immediate action.
โอเค เอาไฟฉายก่อนไฟฉายน่าอยู่ห้องนี้นะผมว่า
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones, while your government works on addressing the situation.
แล้วเปิดไงวะ อ๋อนี่มีไฟ ด้วย นี่ห้องสว่างขึ้นเยอะห้องน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยว่ะปิดได้ไหม
If you are at
สร้างมาเถอะเอ้ยยังไง อ๋อนี่ครับทุกคน นี่มันจะให้เราไปติดกล้องวงจรก่อนถูกป่ะแล้วก็มันสามารถดูได้ที่คอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็อันที่สองนี่ก็คือพลังงานอ๋อให้ดูตรงที่ปล่องระบายอากาศนะคนดูเป็นเหมือนหม้ออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนน้ำมันมั้ง ไอ้สามนี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมป่ะทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างเนาะ อันที่สี่คือแสงประมาณว่าถ้าเราใช้แสงเยอะเกินเนี่ย ไฟด้านนอกก็จะเสียประมาณนี้นะแล้วก็จะมีอันที่ห้าคือไม้นะทุกคน การฆาตกรประมาณนี้เนาะ นี่ก็มั่วๆนะเว้ยทุกคนไฟดับแล้วผมว่าละ แล้วประแจอยู่ไหนวะเฮ้ยประแจอยู่ไหนผมต้องหาประแจไปซ่อมไฟก่อนนะคนดู โอเคต้องไปด้านล่างก่อนนะเห็นปะหลอดพลังงานก็อยู่ฝั่งขวามือนะเว้ยซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเล่นเป็นอยู่แล้วนะมั้งนะ <laughs> โอเค ไม่ซ่อมยังไงวะผมเล่นไม่เป็นจริงๆเลยคนดู โอเคหยิบสิ หยิบถังขึ้นมา โอเค สวย อีกถังนึงอีกถังนึงเอาสัก100เลย มันก็เรื่อยๆทุกคนมันเหมือนแบบ เราเติมน้ำในภาชนะที่มันรั่วทุกคนมันก็นั่นแหละนะ เรียกว่าไงอะ มันก็รั่วเรื่อยๆมันก็ไม่มีทางเต็มแบบอยู่ตลอดนะคนดูแล้วบันไดอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยบันไดอยู่ไหนคนดูผมไม่เห็นบันไดว่ะ มีไหมบันไดด้านบนนี้ ไม่มีว่ะคนดู บันไดอยู่ไหน หาไม่เจอหาไม่เจอ ตรงนี้ก็มีกล้องวงจรด้วยนี่หว่า โอเคเขาให้เราไปซ่อมตรงไหนวะ เปิด ออกด้านนอกคนดูเราต้องขึ้นไปหาประแจก่อนนะเดี๋ยวไฟฉายก่อนไฟฉายก่อน นี่ไฟฉายโอเค ซ้ายมือด้านล่างนี่ก็จะมีแบตเตอรี่ให้เราดูด้วยนะคุณดูซึ่งแบตเตอรี่ก็น่าจะมีให้เก็บอยู่คิดว่านะ โอ้ย5 โมงแล้ว5 โมงมันมืดจังวะเนี่ยที่ไหนเนี่ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบไปครับทุกคนประแจก็ยังหาไม่เจอเลยว่ะ เปิดมา อะไรไม่มีเลยเหรอเฮ้ย ไม่มีเลยครับทุกคน ห้องน้ำมีอะไรไหม เปิดไปสิเพื่อนโอเค6 โมงแล้วเด้อมันมืดแล้วมืดแล้วสู โอ้ดวงจันทร์มาแล้วคุณดูเอ้ยนี่ไงประแจ โอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมไฟด้านล่างทันไหมวะเนี่ย กล้องวงจรผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ากล้องวงจรมัน อะไรยังไงนะเดี๋ยว อ๋อไฟด้านล่างเสียผมเปิดเขาไม่ได้ โอ้ถังก็จะหมดแล้วครับทุกคนลดไป1 ขีดเลยนะ เดี๋ยวเรานี่มาก่อนเราซ่อมประตูก่อนนะ เหมือนว่าจะให้เรามา ซ่อมประตูแล้วมันเก็บไม้ยังไงอะหรือมันมีไม้ให้อยู่แล้ววะลองกดดูนะ โอเคสวยอยู่สวยอยู่ ได้เล่นอยู่ครับทุกคนได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่นะ ถ้าที่ผมดูเนี่ยมันก็น่าจะถ้าเป็น 6 AM เมื่อไหร่คือเราชนะเลยเว้ยก็ประมาณอีก8มั้งไม่แน่ใจว่ะมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ โอเคแต่เสียงหลอนมากเลยว่ะคุณดูตอนนี้เนี่ยหลอนไม่ไหวว่ะหลอนไม่ไหวว่ะ โอเคได้อยู่ครับทุกคนอีกสักอันหนึ่งก่อนนะ แต่มันก็ยังเหมือนจะมีออกซิเจนด้วยถูกป่ะคุณดู โอเคโอเค เก็บไม้ไปด้วยนะ ไม้นี่ก็มีจำกัดนะทุกคนไม่ใช่ว่ามีเยอะอะไรอย่างนั้นนะ เสียงเลยวะทุกคนได้ยินเสียงวะ เสียงมันหลอนมากเลยอะ รีบปิดครับทุกคนรีบปิดรีบปิด โอเค อันนี้คืออะไร อะไรไม่รู้ครับคนที่รู้คือช่างมันเถอะนะปิดก่อน โอเคสวย สวยสวยสวยปิดได้แล้วคนดู อีกอันนึงอีกอันนึง ด้านบนนี้ผมเก็บไม่ได้บอกคนดู มันคืออะไรอะเป็นถ่านหรือเป็นกระป๋องน้ำอะไรวะไม่รู้นะทุกคน โอเค โอ้โหอะไรเนี่ยออกซิเจนครับทุกคนใช่ปะ เนี่ย ออกซิเจนหมดทุกคนออกซิเจนหมดออกซิเจนหมดเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น แล้วผมปิดประตูบ้านด้วย <laughs> โอเคโอเค เหมือนว่าเราต้องไปซ่อมบ้านทุกคนโอ้เดี๋ยวผมขอเอาผมแป๊บนึงนะ ผมไม่เห็นอะไรเลยว่ะคนดูเนี่ยเห็นอยู่แหละแต่ผมไม่เห็นนะเพราะว่าหน้าจอผมไม่ได้ปรับแสงสุดเว้ย โอ้โหเธอมืดมากเลยว่ะทางไหนไปทางไหนเนี่ย คนดูไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ย เอาเธอทางอยู่ไหนครับเนี่ย เสียงเลยว่าคุณดูมันน่ากลัวอย่างวะเฮ้ย โอเค ผมก็พยายามคำหายโอ้โหแบตหมดครับทุกคนทานหมดนะ ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะขอปรับแสงนิดนึง โอเค อย่างนี้ถือว่าก็เห็นชัดๆหน่อยนะแต่ก็ไม่ชัดมากทุกคนก็ยังเห็นอยู่แหละนะ โอ้เดี๋ยวไปไหนเป็นทางไหนเนี่ยผมลืมว่ะ ต้องซ่อมอะไรก่อนวะคนดู เสียงอะไรคนดู เฮ้ย อะไร อ้ายคนดู โอ้โห ผีตกใจหมดเลยคนดู <laughs> มันพุ่งมาอย่างนี้เลยเหรอวะ อ๋อเขาบอกว่าข้างนอกมันอันตรายประมาณนี้นะพยายาม อะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> ข้างนอกมันอันตรายประมาณนี้นะ ฮู้เดี๋ยวว่าเราต้องไป4 คนแล้วว่ะคนดู แค่ผมยังสั่นอยู่เลยว่ะคนดู <laughs> น่ากลัวมากเลยนะผมไม่คิดว่ามันจะหลอนขนาดนี้นะเว้ย โอเคว่าไป4 คนเลยแล้วกันนะ อ่ะใครใจบ้างอ่ะใครใจกับผมบ้างแค่นั้นแหละโอเคเอา3 คนนะเพื่อน อีกคนนึงไม่มาเหรอเฮ้ยทักทายเพื่อนก่อนนะ Nice to meet you to meet you bro โอเคทักทายเพื่อนก่อนไปทักทายเพื่อนก่อนไปเพื่อนร่วมชะตาอะไรอย่างงี้นะคนดู เอาไม่ไปเลยเฮ้ย โอเคแน่เข้าเกมแล้วนะ อุ้ยเพื่อนวิ่งไปเลยว่ะเฮ้ย เพื่อนน่าจะแบบมีประสบการณ์พอสมควรนะคนดู โอเคเราตามเพื่อนไปแล้วกันนะไปช่วยเพื่อนฟาร์มไปช่วยอะไรก่อนนะ ตอนนี้คนนั้นก็น่าจะจัดการเองแหละผมคิดว่านะ โอเค listen to the radio คือเปิดวิทยุฟังประมาณนั้นนะ
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia.
ไปฉาย โอเคคนละอัน เพื่อนคนละอัน
We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
น่าเหมือนมีแบตเตอรี่มั้ง แต่ช่างมันเถอะผมไม่เก็บแล้วนะ
Multiple unknown anomalies have been reported soon after these incidents.
เฮ้ย โอเค
Your safety is priority, and we urge you to take immediate action.
สวย ไปหาฟาร์มของ ให้มันครบๆก่อนนะทุกคนแล้วเรา ก็
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones while your government works on addressing the situation.
รีบทำอะไรให้มันเสร็จๆนะทุกคนแล้ว ก็นั่นแหละอยู่ภายในบ้านให้ มัน นานที่สุด เท่าที่จะทำได้นะทุกคน <laughs>
If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors.
เก็บไม่ได้แล้วคนด้าน บน เก็บไม่ได้ เฮ้ยเก็บไม่ได้
If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact.
เอ้าเธอ สร้างมันเถอะทุกคน โอ้ยนี่ไงเสร็จแล้วนะ ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนมีคาเมล่าก็คือกล้องวงจรปิดนะแล้วก็มีที่ระบายอากาศหรือเป็นแบบ จะเรียกว่าไงก็นั่นแหละอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกเลยเนาะแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้ตั้งแต่พี่แป้งอธิบายแล้วแหละนะ นี่ได้ขวดน้ำกระป๋องน้ำนี่มันน่าจะช่วยแบบ เพิ่มพลังงานของเราประมาณนี้เนาะเหมือนกินแล้วดีดอะไรประมาณนั้นแหละอารมณ์เหมือนเครื่องดื่มชูกำลังประมาณนั้นนะ โอเคเราไปซ่อมกล้องวงจรด้านนอกดีกว่านะทุกคน ติดกล้องวงจรดีกว่าเว้ยติดกล้องวงจรดีกว่า โอเค เอาอยู่นู่นแล้วครับทุกคน บันไดไปนู่นแล้วนะ เอาวางสิเพื่อนวางสิ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ติดว่ะ วางสิเพื่อนวางสิโอเค แล้วเพื่อนเราอีกคนนึงไปไหนวะคนดู ดูทรงคนเมื่อกี้เนี่ยแบบประสบการณ์แบบช่ำชองมากเลยนะไปดูเขามาปุ๊บเขาวิ่งแบบมีจุดหมายเลยอะคือผมนี่ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรนะแล้วมีเหมือนมีเสียงอะไรใครเคาะอะไรอย่างงี้วะ ผีมาเหรอไม่ใช่นะเพื่อนกลางวันอยู่นะ เว้ย โอ้โห5 โมงแล้วคุณ5 โมงแล้วเฮ้ย5 โมงแล้วพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนี่ยเพื่อน โอเคเราก็ซ่อมในนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนิดนึงนะ แบ่งหน้าที่กันไปช่วยๆกันไปแล้วถ้าแบบมีเพื่อนที่แบบคุยกันได้เนี่ยผมว่าน่าจะสนุกมากเลยนะเว้ยเกมนี้เนี่ยถ้าไม่เกรียนกันก่อนนะ <laughs> ถ้าเล่นแบบดีๆน่าจะสนุกอยู่ผมว่า โอเคอีกสักถังแล้วกันนะ เก็บสิโอเค สวย ไปคนดู ตอนนี้ก็5 โมงอยู่ก็ยังเจอแสงอาทิตย์ได้อยู่นะทุกคนต่อจากนี้แหละผมว่าอุ้ย น่าจะหลอนพอสมควรนะนี่คนดูอีกคนนึงไปไหนอะหาไม่เจอว่ะ เขาน่าอยู่ในบ้านแล้วนะผมว่า มือเด้อเพื่อนมือเด้อเพิ่งเข้ามาติดนี่หมดเลยนี่หว่าใช่ปะเนี่ย เข้ามาปิดล้อมหมดเลยนี่หว่านี่บอกนะคนประสบการณ์น่าจะเยอะพอสมควรเนี่ยคนนี้เนี่ย โอเคเพื่อนทำไปผม ยืนเชียร์แล้วกัน <laughs> โอเค สวย ไฟเราต้องเปิดไหมคนดูหรือเราต้องปิดวะ เข้ามาสิเพื่อนเข้ามาสิไม่เข้ามาหรอ ให้เพื่อนพิมพ์อะไรเฮ้ย โอเค please อะไร ทิ้ง อันนี้เหรอหรืออะไร ผมไม่เข้าใจว่าเพื่อนจะสื่ออะไรนะคุณดูเพราะว่าผมไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น <laughs> โอเคบางคำผมก็ไม่รู้ไงว่าจะออกไปแปลก็แปลไม่ได้นะคนถ้าผีมานี่ผมจบเลยนะ โอเคเข้าบ้านดีกว่าไหมเพื่อน ถ้าเพื่อนมาผมมาด้วยอะ3 คนดูสิผีจะกลัวไหมนะ อะไรเนี่ย generator till 12คืออะไรผมก็แปลไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เพื่อนบอกว่าเข้าบ้านดีกว่านะคุณดูผมไม่รู้ละผมเข้าบ้านก่อนเลยนะบอกเพื่อนก่อน Come in home my friend โอเค ตอนนี้ครับทุกคนเพื่อนน่าจะเข้าใจอยู่นะผมไปแล้วผมไปแล้วผมไม่สนละผมไม่สนโลกละผมพูดแค่นั้นแหละ บ้านปลอดภัยที่สุดแล้วนะทุกคน โอเค เฮ้ยไฟเสีย อะไรนะเพื่อนไม่ยอมเข้ามากันนะ โอเคเสียงก็ยังหลอนเลยคนดูอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหนนะทุกคน โอเคเพื่อนซ่อมเสร็จแล้วนะ ไม่รู้ทุกคนผมเข้าบ้านแล้วผมไม่สนใจละ โอเคโอเค สวยต้องปิดไฟไหมคนดู อยู่กันแบบมืดๆก็ได้นะผมว่าเพราะตอนนี้ผมก็เปิดแสงหน้าจอสุดแล้วผมเห็นหมดละตอนเนี้ย <laughs> รอเพื่อนเข้ามาก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค ไม่เข้ามาละเพื่อนไม่เข้ามาละเฮ้ย รีบเข้ามาเพื่อนผีจะมาตอนไหนไม่รู้เนี่ยน่ากลัวว่ะ เพื่อนไม่ยอมมาคนเพื่อนไม่ยอมมาว่ะ เข้ามาเพื่อนเข้ามาสิไม่ยอมเข้ามากันล่ะ off light โอเค turn off light โอเค อารมณ์เหมือนแบบปิดไฟทั้งหมดตอนนี้ปะไล่ปิดไฟนะทุกคน โอเคเราอยู่กันแบบมืดๆนี่แหละนะ ดูแบบ อัศวินรัตติกาลประมาณนี้นะทุกคน ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ โอเคไล่ปิดครับทุกคนไล่ปิด โอ้โหมืดตึ๊บเลยว่ะรอบนี้ มืดตึ๊บเลยแต่ผมยังเห็นนะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมเพราะตอนนี้ผมเปิดแสงหน้าจอสุดนะ เสียงอะไรวะทุกคนเสียงอะไรวะเฮ้ยน่ากลัวว่ะ ตามเพื่อนไปแล้วกันทุกคนตามเพื่อนไปแล้วกันนะ รอก่อนเพื่อนรอก่อนรอผมก่อนรอผมก่อนเฮ้ย ผีนี่ไงอ้าวเนี่ยอ้าวเนี่ย อ้าวเนี่ยทำอะไรผมได้เพื่อนทำอะไรผมได้ผมอยู่สองคนมาดิ โอ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไรไม่รู้ทุกคน หนีก่อน ปิดปิดสิโอเค ไม่ยอมปิดสักทีนะ โอเคเพื่อน อันนี้แสงอะไรวะแสงไฟฉายเพื่อนเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนอะไรวะเนี่ย โอเคหนึ่งแล้วครับทุกคนประมาณ5 ชั่วโมงปะ สวย นี่แสงไฟของเพื่อนนะโอเคแสงไฟของเพื่อนจริงด้วย นี่คนนึงละเฮ้ย เหลือ2 คนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย อีกคนนึงหายครับทุกคนแต่เสียงตัวนี้หลอนมากผมไม่ไหวแล้วผมตามเพื่อนไปแล้วกันนะ เฮ้ยเพื่อนอย่าบอกว่าหายนะ อย่าบอกว่าหายนะเพื่อน โอเค ต้องดื่มทุกคน นี่สดชื่นเป็นไงดูพลังงานผมดิ ดีจัดดีจริงเอาหายแล้วเอา แค่นี้นะเอา <laughs> เดี๋ยวเนี่ย โอเคตามเพื่อนไปครับทุกคนเพื่อนนำเพื่อนเพื่อนนำไป คือถ่านแบตเตอรี่ของผมก็จะใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน เราต้องแบบเดินติดเพื่อนจริงๆแล้วรอบนี้เนี่ย โอเคเพื่อนรอผมก่อน อยู่ไหนผีร้ายอยู่ไหนวะ ผมมาสิผมมาสิ อุ้ย โอเคของผมหมดแล้วครับทุกคนถ่าน ต้องเดินตามเพื่อนอย่างเดียวละ โอเคสวยเพื่อนโอ้ยแสงอะไรอะ ถ่านผมหมดเพื่อนถ่านผมหมด เพื่อนสองเลยเฮ้ยเพื่อนสองอะไร ออกซิเจนโอเคอากาศหายใจจะหมดนะทุกคน ตามเพื่อนไปแล้วกันนะ เราต้องออกไปเว้ยต้องออกไปซ่อมนะทุกคน โอ้ยผี โอ้ยผีแล้วเฮ้ยทุกคน อย่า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 ไปแล้วคุณดู อยู่ไม่ได้ โอเคเพื่อนเพื่อนติดกันไว้เพื่อนติดกันไว้ติดกันไว้ดูที่สองคนมันจะกล้ามาหาไหมนะ แต่อีกคนนึงไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่คนดู น่าจะได้บนปะ โอเค ถือสิเพื่อนช่วยเพื่อนสิ ช่วยเพื่อนยก โอเค อีกอันหนึ่งไหม เอ้ยผีคนเห็นไหมโอ้เดี๋ยวน่ากลัวจังวะเพื่อนรอก่อนเพื่อนเมื่อกี้ผีชัดเจนเลยคนดูเห็นไหม โอ้โหอะไรวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนเพื่อนรอผมก่อน รอผมก่อนสูผมวิ่งแล้วคนไม่ไหวแล้วว่า มันที่ไหนไปที่ไหนเนี่ย ผมวิ่งเข้าบ้านเรื่องวะคนดูโอเคถึงบ้านแล้วตอนนี้น่าเห็นอยู่นะคนดูเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนตาย ปิดประตูสวยโอ้ยเดี๋ยวเกมเป็นแนวตั้งเฮ้ย โอเคเกมมันเป็นแนวตั้งนะอันนี้ผมก็ปรับให้มันเป็นแนวนอนนะเว้ย เพื่อนใจเย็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 นวันนี้อัดมาอย่างนานทุกคนเดี๋ยวก่อนนะโทรศัพท์ผมก็ร้อนแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยเพราะว่าเปิดแสงสุดด้วยอัดหน้าจอด้วยนะ โอเค เพื่อนอยู่ใกล้กันก่อนเพื่อน อุ้ยเสียงอะไรอีกวะเนี่ยทุกคนอย่างหลอนเกมนี้อะไรวะเนี่ยถ้าเล่นตอนกลางคืนนี่น่าจะหลอนมากๆเลยผมว่า นี่ขนาดตอนเช้าก็หลอนอยู่แล้วแหละนะผมว่าเนี่ย บรรยากาศมันโคตรบิ้วเลย โอเค เพื่อนทำอะไรอะเฮ้ย เพื่อนทำอะไรอะทุกคน เฮ้ยเพื่อนโดนผีสิงปะเนี่ย ไม่รู้ทุกคนแต่ที่รู้คือผมอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยหน้าจอมัวคนหน้าจอมัวผีมาผีมา เฮ้ยโอเคโอเคโอเคคือถ้าหน้าจอมัวเนี่ยผีจะมาแล้วเว้ยทุกคน นั่นน่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกว่าผีมานะถ้าหน้าจอเรามัวเนี่ย โอเคเราไปอยู่ในตู้ใช่ไหมวะเออเว้ย อ๋อทุกคนเนี่ยมัวอีกแล้วมัวอีกแล้วใจเย็นใจเย็น โอเคอยู่ใกล้เพื่อนดีกว่าวะ เออไม่ว่าจะในเกมหรือชีวิตจริงนกก็ยังร้องอยู่นะเออ <laughs> เฮ้ยทุกคนไม่ได้หรือเปล่าผมออกหาเพื่อนไม่ได้หรือเปล่าโอเคตู้ครับทุกคน ตู้ โอเค พนมมือครับทุกคนพนมมือครับตอนนี้ใครดูอยู่ถึงตอนนี้พนมมือช่วยผมด้วยครับทุกคน <laughs> สวดมนต์ให้ผมด้วยนะ โอเคได้รอดอยู่ครับทุกคน ตีห้าสิเพื่อนตีห้าสี่ตีห้าสี่ Survival Night โอเคเอาตัวรอดในคืนนี้นะทุกคน ตีห้าสิเพื่อนตีสี่นานจังวะแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนรออย่างเดียวครับทุกคน แต่อยู่ในตู้อากาศหายใจมันจะมีหรือเปล่าวะโอเคตีห้าแล้วครับทุกคน โอ้คลิปนี้มันกี่นาทีวะเนี่ย โห30 นาทีแล้วทุกคนไม่รู้ว่าจะตัดเหลือกี่นาทีนะ <laughs> โอเค โอเคไม่ขาดอากาศหายใจทุกคน กำลังตามไปเพื่อนกำลังตามไปรอก่อนเพื่อนรอก่อน อันนี้เนี่ยเป็นรอบสุดท้ายนะถ้าเรารอดจากรอบนี้ได้ก็คือเราน่าจะชนะแล้วแหละผมคิดว่านะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ช่วยเพื่อนสิช่วยเพื่อนสิ เอาไปแค่นี้พอแล้วเหรอโอเคพอก็พอเพื่อนผมไปตามเพื่อนละ อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อน <laughs> เพื่อนเราผมก่อนเพื่อน ผีมาป่าวะคนดู ผีมาหรือเปล่าวะผมไม่รู้ว่าผมวิ่งไปแล้วตอนเนี้ยโอเคสวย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  โคตรน่ากลัวทุกคนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยคนผี เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 โอเค เมื่อจะ6 โมงทุกคนเมื่อจะ6 โมงวะนี่ครับทุกคนตู้ที่เดิมเลยที่เดิมเลยทุกคนที่นอนผมเลยตอนเนี้ยผมนอนนี้แหละนะ มาดิเพื่อนมาดิ โอเค Survival Night 1 More Soon ก็คือมันมีแค่1คืนนะทุกคน คืนที่2คืนที่3น่าจะมาในเร็วๆนี้แหละมั้งนะ ฮู้กว่าจะชนะทุกคน โอ้คลิปปาไปเกือบ40 นาทีนะทุกคนมาดูกันว่าผมจะตัดให้มันเหลือกี่นาทีนะ <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ทุกคนโคตรตื่นเต้นเลยว่ะมันเหมือนแบบหนีผีจริงๆเลยอะไรเงี้ยแต่นี่มันเหมือนเป็นหนีฆาตกรนะนี่ Hi bro โคตร professional เลยว่ะ โอเคโอเค ก็วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นกับเพื่อนแยกสักเกมสองเกมเหมือนนะไปเล่นแบบคลายเครียดสักนิดนึงนะไม่รู้ว่าจะเครียดยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่านะ <laughs> ก็วันนี้นะครับทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เสียงของผมด้วยเว้ยเสียงแหบในตอนนี้เนี่ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็เครียดนี่นะครับทุกคน โอ้40 นาทีนะคลิปนี้